ນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໝາກແຕງໂມ ຍັງບໍ່ໄດ້ສຸກເນາະ ສະບາຍดีทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวลิด Channel มื้อนี้พี่น้องบ่าวลิดยังอยู่กับไฮ่พี่น้องเอ้ยเนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งไฮ่เก่ามื้อนั้นเฮาถ่ายคลิปเฮาไปอ่าไฮ่ใหม่มื้อนี้บ่าวลิดมีไฮ่ช่องบอนไฮ่เก่าแล้วก็ไฮ่ใหม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งไฮ่เก่านี่ข้าวบ่งามพี่น้องไฮ่เก่าบอกเลยว่าบ่งาม
Okay.
เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งเนาะอืมมาแต่เช้าพี่น้องเบิ่งอากาศมื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักอยู่ได้นี่นี่พี่น้องหมากแตงโม ยังไม่ได้สุกเนาะหมากน้อยๆพี่น้องนี่ก็หลายหมากอยู่เลยพูนพูนเห็นบ่นี่ แต่ยังไม่ได้ใหญ่พี่น้องยังไม่ได้สุกบัดนี้เฮาสิย่างเบิ่งข้าวเนาะข้าวให้มันสิงามส่ำใดพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นเฮาถ่ายไร่ใหม่บัดนี้ตัวนี้ไร่เก่าพี่น้องก็เลยสิพาทุกคนไปเบิ่งไร่เก่ามันสิงามส่ำใดพี่น้องนี่ตัวนี้แม่นมันต้นเด้อพี่น้องนี่ยังงามอยู่เลยเนาะบรรยากาศเหมือนดั้งเดิมพี่น้องเสียงนกแซวแซวแคมไร่ม่วนคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้าวก็บ่งามปานใดตัวนี้เป็นหวายพี่น้องนี่ใหญ่เติบเลยโอ้ม่วนพี่น้องเอ้ยเสียงนกแซวแซวไร่ตัวนี้ก็เสียหญ้าสำเร็จพี่น้องอืมสำเร็จแล้วนี่เห็นบ่ต้นมะพริกพี่น้องงาม ต้นตัวนี้แม่นยาเด้อพี่น้อง อืม เป็นพ่อปลูกเนาะ ยาสูบ มีต้นกล้วยหลายๆเนาะ นี่มีอ่าห้าหกต้นพี่น้อง ปลูกบ่หลาย โอ้ เป็นหมากเลยเด้ ยังบ่ได้แก่เนาะ ยังบ่สุก เบิ่งพี่น้องนี่ หมากเผ็ดนี่ ต้นพริกพี่น้องเอ้ย พู้น อ๋อ ต้นมะเขือพี่น้องนี่ อ่า ถ่ายไร่เก่าถือว่าสำเร็จพี่น้อง อืม สิพาทุกคนไปเบิ่งไร่ใหม่ ไร่โตบ่าวลิดถ่ายมื้อนั้น อืม เฮ็ดคลิปอ่ามื้อก่อนพี่น้อง อ่า เสียหญ้าฮอดไสแล้วเนาะ โอ้ สิแล้วหรือบ่พี่น้อง เลยสิพาทุกคนไปเบิ่ง ไปนี่คือไร่ใหม่พี่น้องนี่ ไร่ที่เราถ่ายอ่าคลิปมื้อก่อนเนาะ เห็นบ่ มีต้นมักสาลีนี่ สาลีก็ใหญ่แล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ เราถ่ายมื้อนั้นก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใด นี่ ใหญ่หมดแล้วเกือบเป็นหมากแล้วพี่น้อง ข้าวงามพี่น้อง พอสมควร ไร่ใหม่ตัวนี้ มันต่างกับไร่เก่าเมื่อกี้นี้เนาะ เห็นบ่ ตัวนี้ก็มักแตงเนาะ ใหญ่แล้วบ่มักแตงนะ นี่พี่น้อง แตงกวาสิใหญ่แล้ว หาก็เป็นหมากหนึ่ง เราเสียยามนั่นแถวนี้พี่น้องนี่ เห็นบ่ มือเราถ่าย นี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ฮอดพุ้นแล้วเห็นบ่ สี่มื้อหลังแต่เราถ่ายมื้อนั้นห้ามื้อพี่น้อง หญ้าก็รกขนาดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วก็ยังอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์พู้นแหละพี่น้อง เลยถ่ายให้อ่าทุกคนเบิ่งเนาะ วิธีการเฮ็ดไร่พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ ของชนเผ่าบรู อ่ะ ตอนนี้ก็ยังท่ากินข้าวพี่น้อง อ่า เพิ่นยังแต่งกินถือว่ายังบ่สุกเนาะ ยังท่ากินข้าว กินข้าวแล้วก็คือเก่าเวียกเราก็เสียหญ้าคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่อาหารเช้าพี่น้อง ไข่อ่าเขียดอ่าตาปาดพี่น้อง นี่ นี่มันเขียดตาปาดเนาะ เพราะว่าการเมื่อคืนนี้พี่น้องได้หลาย กำลังต้มเนาะ แกงกินว่าซั่นบ่แม่นต้ม <laughs> แกงกิน ນີ້ ນີ້ຄືສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງນີ້ ໄຂ່ຂຽດຕາປາດໃສ່ກັບໂຕມັນເນາະ. ມາ ອາຫານກໍສຸກແລ້ວ ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ມາເດີ້ກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອືມ ປະຕິບັດວຽກຄືເກົ່າ ເສຍຫຍ້າຄືເກົ່າ. ເບິ່ງວິວທຳມະຊາດສວຍງາມ ພູຜາພູເຂົາພີ່ນ້ອງ ງາມຂະໜາດ. ອືມ ອັນນີ້ຄືຕົ້ນບອນນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາປູກຢູ່ໄຮ່ ເບິ່ງຫຍ້າຮົກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ອໍ ຄືຊິແລ້ວກະຫຼາຍທິດເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນເປັນຊາຍແດນກັບໝູ່ ຝັ່ງນັ້ນໃຫ້ໝູ່ ເບື້ອງນີ້ລະໃຫ້ຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ອືມ ແບ່ງກັນແລ້ວ. ເບິ່ງທຳມະຊາດທິວທັດສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ພູເຂົາ ອາກາດພໍດີຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດແດດກະບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດມື້ນີ້ເນາະ. ນະ ຕອນນີ້ກໍເປັນການພັກທ່ຽງພີ່ນ້ອງ ເວລາກໍສິບ ສິບເອັດໂມງສີ່ສິບນາທີ ເປັນການພັກທ່ຽງ. ອືມ ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫິວເຂົ້າ ເພາະ ເພາະ ເພາະວ່າກິນມື້ເຊົ້ານີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍອີ່ມປານໃດເນາະ. ອືມ นี่แม่นต้นหมากนัดพี่น้องนี่ หลายๆเห็นบ่ บรรยากาศมื้อนี้บอกเลยว่า อบอุ่นขนาดพี่น้องเอ้ยธรรมชาติงาม นี่พี่น้องอาหารเที่ยงหาสิเปิดเบิ่ง ว้าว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 มีหยังแด่ อ่า อ่อมเขียดพี่น้องใส่กับมะเขือ เขียดตะปาด อาหารเที่ยงเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สิตำ มักแตงหรือว่าตำส้มพี่น้องเนาะ ตำส้มมักแตงนี่มักเผ็ดก็ประมาณห้าหน่วยใส่กับอ่าผักเทียม จักสองหน่วย นี่นี่นี่ สิแซ่บส่ำใดพี่น้อง
พอดังพอวี
แตงก็ยังบ่ทันได้สุกเนาะ มักแตงตัวนี้คันว่าบ่สุกนี่ขมขนาดพี่น้องเอ้ยคันว่าสุกนี่ อืม ชิมมันก่อน
มันปะ อันนู้นไปทำได้หา
อันนี้ก็ แต่งกินอาหารเนาะ
ตบดออดหักรู้เอ้ยเอ้ย
อืม เฮ็ดอ่าอ่อมเขียดใส่มะเขือพี่น้อง เขียดตาปาดพี่น้องเอ้ย คือเขาเว้าการมื้อนี้โอ้ได้หลายขนาด
นี่อันนี้ก็คือชอบเราเราเรา
เจนแปลกรายงานมัน
นี่สุดสมัยโนหิตปัดน้ำ
อ่ะแล้วบัดนี้ ชิมเบิ่ง สิแซ่บส่ำใดพี่น้อง
ความปวน
อ่อมเขียดใส่มะเขือ ชิมเบิ่งไข่
อ่าทางมันก่อน
อ่อมเขียดใส่มะเขือ มาบัดนี้กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกันมา อืมแซ่บ ตอนนี้ฝนก็สิเริ่มตกพี่น้อง ลมแรงพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังจะมา นะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามไปต่อคลิป ข้างหน้าอ่า คลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะ ทุกคนที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้อง อืม อย่าลืมคลิปนี้กดติดตามช่วยได้พี่น้องเพื่อ ให้กำลังใจ เฮ็ดคลิป ข้างหน้าต่อไปพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี